มาถึงแบบว่าระดับ master นะครับ คือยากสุดนะ ก็หลายๆคนถ้าไอ้พวกเทคนิคอันเนี้ยในระดับที่4เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะสมัยที่ยังสอบทักษะอยู่อะไรเงี้ยถ้าทำไปตอนที่สอบนะถ้าทำทันทำได้นะติดนะครับค่อนแบบแทบจะ
อืม
100% เลยคือมันทำยากนะมันต้องใช้ IQ ในด้านภาพเยอะนะครับ ก็อันแรกเนี่ยอันนี้ยังไม่เคยเห็นใครทำเลยเพราะว่า มันใช้เวลานะครับอย่างอันนี้เขาก็เหมือนกับทำเป็นแบบดูเหมือนดูไม่ออกแต่จริงๆดูออกจริงๆมันก็เป็นตัวหนังสืออะไรเงี้ยนะครับลองอ่านดูนะไม่รู้ น้องจะอ่านออกเปล่านะ อย่างนี้แบบใครจะไปนั่งแบบว่า วาดหน้าตัวเองแล้วก็วาดเป็นตัวหนังสือมันก็คงใช้เวลาเกินไปอะไรเงี้ย
เป็นงานที่โชว์ skill ด้วยอืม
โชว์ skill นะครับ อย่างนี้ก็ทำเหมือนกับเอาตัวหนังสือมาวางอย่างงานเนี้ยงานที่เอาตัวหนังสือมาวางธรรมดาเนี่ยนะครับ คือคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มทำอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำง่าย ลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู <laughs> มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่สวยทีวะนะครับคือจริงมันทำยากนะครับมันจัดวางอะไรอย่างเงี้ยมันยากมากเลยนะ
อืม
แบบ กว่าจะวางให้มันพอดีแล้วดูแบบ balance แล้วดูแบบอะไรอย่างเงี้ย
นี่มันเขียนไม่เหมือนกันด้วยนะ บางอันอ่ะ
<laughs> ใช่ ใช่นะครับยากอย่างนี้ยากอย่างนี้ขอบอกไปเลยนะครับงานบางงานดูง่ายแต่ทำจริงยาก
อืม
แล้วก็ บางคนเนี่ยชอบทำงานในคอมนะครับวาดรูปในคอมหรืออะไรเงี้ยคือมันก็ทำได้แต่เราจะบอกงี้ งานที่ทำในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันต้องการความแม่นยำ มากกว่างานที่ทำมือเยอะ คือเป๊ะคือเป๊ะนะครับแบบอย่างเช่นเวลาที่เรา sketch layout ในสมุดสเก็ตเราอย่างเงี้ยเราก็ดูมันน่าจะโอเคสวยแล้วพอไปจัดวางจริงเฮ้ยไม่สวยว่ะเพราะว่าพออยู่ในคอมทุกอย่างมันชัดไปหมดอะนะครับมันไม่มีเขาเรียกอะไรนะความแบบ ยึกยึกยักยักอะให้มันรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติแบบสบายๆคือทุกอย่างมันดูเป๊ะมันดู formal มันดูแบบว่า ชัดเจนไปหมดนะครับพอไปทำในคอมเนี่ยจริงๆแล้วทำยากนะ การจัดวางตัวหนังสือในคอมเนี่ยก็เป็นเรื่องยากนะครับบางคนแบบว่าคิดว่าเหมือนเป็นแบบทำโปรแกรมทำเป็นแล้วก็ทำได้แต่ไม่ใช่เลยนะครับไอ้พวก การเรียนเหมือนกับว่าเรียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย ที่เราเห็นในเว็บหรืออะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า เหมือนกับว่าเรียนทำคอมแล้วก็จะออกแบบได้อะไรเงี้ยคือมันคนละโลกกันเลยนะครับคือมัน แบบโอ้ยช่างแบบว่า อะไรนะทำให้เข้าใจผิดเหลือเกิน
แค่ทำ แค่ทำอาหารก็ทำเป็นแล้วแบบว่าแค่อุ่นอาหารเป็นต้มเปิดเตาเป็นก็ทำเป็นแล้ว
รู้วิธีทำอาหารไม่ได้แปลว่าจะทำอาหารอร่อยนะครับมัน
อืม
ไม่ใช่เลยอะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่แบบ ที่สอนแบบว่าเป็นสอนคลิปใน YouTube ที่เป็นแบบว่าสอน Illust สอน Photoshop อะไรเงี้ยคือภาพไม่ได้สวยเลยอะไรเงี้ยคือก็แบบ มันทำให้คนเข้าใจผิดนะครับแล้วมันก็ทำให้น้องๆเข้าใจผิดว่าการเรียนกราฟิกอ่ะคือการเรียนคอมพิวเตอร์ซึ่ง
อืม
มันไม่ใช่เลยมันคนละเรื่องกันนะครับ
นี่เราไม่ใช้คอมเรียนแบบกราฟิกเลยได้ไหมคะตอนเราเข้าไปเรียนมหาลัย
ถ้าแบบสู้พอก็คงจะได้เหมือนกันแต่ว่าไม่มีใครทำอย่างนั้นหรอกมันก็จะเหนื่อย
อืม มันก็ควรจะมีพื้นฐานในการใช้คอมด้วยมันก็พอทำเป็นก็จะเร็วขึ้นแต่มันต้องฝึกอะแน่นอนอืม
มันเป็น skill ที่แบบคนละหมวดกันนะครับ นี่ก็เป็นแบบตัวหนังสือ
อันนี้ดูแบบอืม
เนี่ยอย่างไป อ่ะ อย่างงานเนี้ยสมมุติว่าคนที่ไม่เคยทำเนี่ยก็จะคิดว่า ก็ไปทำสมมติทำใน Illustrator ใช่ไหมแล้วก็ วาดเส้นโค้งขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือลงบนเส้นโค้ง
อืม
ลองไปทำนี่มันไม่ใช่ไง <laughs> อันนี้คือ
เราเคยท
วางทีละตัว นะครับวางตัวหนังสือทีละตัว
ำวางจนจะครบวงกลมแล้วอะไม่พอดียังไงเลื่อนทีละตัว
นะ เลื่อน เลื่อนทีละตัวนะ ก็ นั่นแหละอันนี้มันก็คือ detail ของมันนะครับ
แต่มันสวยอะ อาจจะเห็นงานแบบนี้น้อยเพราะว่าแบบ
มันทำนานมันยากนะครับมันดูแบบเหมือนทำง่ายมันทำยาก
เออ
อันนี้คือการ แยกนะครับอันนี้ก็คิด คือคิดว่าจะทำง่ายแต่พอไปวาดจริงๆยากนะว่าแบบจะแยกอะไรบ้างจะแยกยังไงให้สวยอะไรอย่างเงี้ยนะเราคิดว่า
อืม
มันก็ เหมือนกับใช้ได้กับทุกอย่างอะสมมติว่าเราอยากจะวาดรูปนี้แล้วเราก็ไม่รู้จะทำไงมันน่าสนใจก็แยกมันเป็นส่วนๆอะไรเงี้ยแต่ปัญหาอย่างแรกก็คืออ้าวแล้วเรารู้เหรอว่าแต่ละส่วนมัน
อืม มันมีอะไร
ประกอบจากมันประกอบจากอะไรอะไรเงี้ยเรารู้ไหมอะไรเงี้ยหรือว่า
เออ
เวลาแยกเนี่ยต้องแยกให้สมจริงไหมอย่างอันนี้มันไม่ได้แยกสมจริงนี่มันก็
อืม
หมูที่ไหนมันตัดออกมาแล้วเป็นรูปหัวใจอ่ะมันก็ไม่มีใช่ป่ะ อันนี้แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนที่เขาออกแบบเขารู้ว่า จะแยกไงนะครับ อย่างนี้ก็แบบ
อันเนี้ยโหอย่างยากเลยถ้าวาดรูปไม่เป็น
อย่างยากเลย อันนี้คือแบบระดับยากเลยนะก็
จบ
แต่ว่ามันก็มีวิธีการแยกที่
อืม
Impact มากอ่ะคือแยกสีขาวกับดำก่อนนะมันใครจะไปคิดอย่างนั้นได้นะครับ
อืม
อันนี้คือง่ายเลยคือแบบว่าอันนี้คนละระดับอันนี้ง่ายเลยนะครับเพราะทุกคนเข้าใจอยู่แล้วว่ามันแบบมาจากอะไร นะ อันต่อมานะครับก็
เอ็กซเรย์
คือวาดแบบถ้ามัน ทะลุเห็นข้างในอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆแล้วกัน อันนี้ก็ คือภาพนี้เหมือนไม่มีจุดเด่นเลยนะครับคือวางแบบจุดเด่นคือทุกอย่างคือภาพใหญ่ นะแต่ว่าด้วยความที่สไตล์ของภาพมันน่ารักเหลือเกินอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่ามัน มันดูแล้วมันเพลินเนี่ยดูไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีอันไหนน่าเบื่อเลยนะครับแล้ว
อืม
detail ที่มันความขี้เล่นของมันมันเยอะมากนะคือแบบว่าโซฟาที่ไหนมันจะเป็นรูปขนมปังแบบนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
มีขนมปังแบบว่ากำลังอบอาหารอยู่ก็คือว่าขนมปังเป็นทาสนี่เองถ้าทำไม่ดีโดนเอาไปทำโซฟาอะไรเงี้ย
<laughs> ขนมปัง อบตัวเอง
มีเรื่องอ่ะมี story เยอะ
อันเนี้ยคือก็เป็นคือน้องบางคนก็เป็นแบบสไตล์นี้เลยนะหมายถึงว่ามีความกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแบบดูน่ารักน่ารักแบบเด็กผู้หญิงอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะมันอาจารย์เขาก็รับหมดอะงานทุกแบบ
อืม
หรือบางคนแบบว่า คิดไม่ออกอะแต่ว่าวาดไปได้เรื่อยๆวาดได้ทั้งวันอะไรเงี้ยก็เอาอย่างนี้เลยละกันอะไรเงี้ยนะครับคือ นี่เขาก็วาดเรื่องชีวิตของคนในแบบว่า
อืม
แฟลตหรือคอนโดที่มันแออัดมากๆอะไรเงี้ยซึ่งดูมันก็เพลินดีอะนะครับก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆเงี้ย หรือว่านี้ก็เป็นแบบว่าเป็นเอ็กซเรย์แบบเป็นขั้นเป็นตอนคือบวกกับ progressive ไปด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแยกออกมาเลยใช่ไหมมันก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งว่าเอ็กซเรย์นี่ไม่ต้องซ้อนกันก็ได้นะคือแยกออกมาจากกันก็ได้
อืม
นะครับหรือว่าสแกนเข้าไปแล้วมันเอ็กซเรย์เข้าไปแล้วมันแบบ
มีอะไรบ้าง
ไม่ใช่อย่างที่เราคิดอ่ะไม่ใช่อย่างที่เรารู้อะไรเงี้ย
เห็นแล้วขนลุก
อันนี้ก็เป็นแบบภาพแบบเหมือนกับ
มีหนังสือโบราณ
หนังสือโบราณภาพแบบวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ต่อมาก็คือเรื่อง space นะเรื่อง space นี่ก็
เป็นเรื่องอวกาศ
ไม่ใช่
<laughs>
เรื่อง space นี่ก็ ยากนะคือเหมือนกับว่า เหมือนมันทำง่ายอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยโปสเตอร์อย่างเงี้ยทำอะไรก็ไม่รู้ทำแต่มันก็สวยนะ
อืม
แบบว่ามันรู้ได้ไงว่าจะต้องเว้น space แบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ พูดง่ายๆคือ space เป็นจุดเด่นเลยแหละนะครับ
อืม
ปกติเราก็ต้องให้ภาพเป็นจุดเด่นอันนี้แบบเหมือนกับแทบจะเป็น space เป็นจุดเด่น คือ เราอันนี้ส่วนตัวกัน เรามองภาพเนี้ยแล้วเรารู้สึกสิ่งที่เรารู้สึกพิเศษกับมันเนี่ย คือเรารู้สึกว่าเขา balance ได้พอดีเลยว่า มันเหมือนมันดูไม่ออกอะว่าสีขาวหรือสีแดงอะ เป็นจุดเด่นกันแน่คือมัน ความที่มันอยู่แบบตรงกลางเลยอะพอดีนะครับคือสีเราก็ไม่ได้มองสีขาวก่อนนะตอนที่มองภาพนี้แล้วเราก็ไม่ได้มองสีแดงก่อนด้วยคือมันแบบพอดีเป๊ะอะนะครับดูภาพต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ไม่คือมันก็ไม่แน่ใจทันทีว่าแบบสีขาวมันคือที่ว่างหรือสีดำมันคือที่ว่างกันแน่นะมันดูได้ทั้งสองแบบในเวลาเดียวกันนะครับซึ่งเป็นความแบบ
อืม อืม
เรารู้สึกเองนะ ว่ามันเป็นความพิเศษของโปสเตอร์นี้นะครับ ใช่ไหมมันแบบอะไรจะเด่นกว่าก็ไม่รู้มันช่างแบบพอดีคือเอาความไม่แน่ใจมาเล่นกับคนอะไรเงี้ย
อืม อืม
นะซึ่งมันก็เป็นไอเดียที่แปลกในการทำงานกราฟิกนะ หรืออย่างอันนี้ก็คือ อันนี้ที่เอาตัวอย่างนี้มาให้ดูเพราะว่าเวลาที่เรา เว้น space เนี่ยนะครับเว้นที่ว่างเนี่ยหลายๆคนเนี่ย ใช้คืออาจจะเป็นเพราะคำด้วยมั้ง ที่เราชอบพูดว่าเว้น space อะไรเงี้ยจริงๆ space ไม่ใช่ที่ที่เว้นนะ space คือที่ที่สร้างนะครับ
อืม
นักออกแบบที่จัดองค์ประกอบเก่งๆเนี่ยสร้าง space ไม่ใช่เว้นนะสร้างนะครับ
อืม
วางอันนี้ไปแล้วเกิด space ตรงนี้คือตั้งใจให้เกิดไม่ใช่เกิดตามมีตามเกิดนะครับ
อืม
อย่างภาพนี้ดูรู้เลยว่าสร้าง space นะครับ เพราะมัน ดูตั้งใจเลยอะดูแบบมั่นใจว่า space มันจะเกิดขึ้นแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่า รวมหลายๆเทคนิคเป็นการ์ตูน
การ์ตูน น่ารัก
แบบว่ามีช่องเยอะมากแต่ไม่ต้องวาดทุกช่องก็ได้นะอะไรเงี้ยก็เหมือนเอาไปเชื่อมโยงกับเรื่องกริดตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ
อืม อย่างน้องหลายๆคนอ่ะเวลาแบบจัดองค์ประกอบเขาต้องแบบคิดอะไรเองเนี่ยน้องอ่ะจะไม่ค่อยเว้น space กันก็คือแบบจะยัดไปให้เต็มอ่ะเอาให้มันแบบไม่เหลืออะไรเลยอ่ะซึ่งเราคิดว่าเออ space อะสำคัญสำหรับทุกงานในการออกแบบอย่างน้อยก็อย่างน้อยเวลาเราแบบวาดรูปใส่สีโปสเตอร์อย่างเงี้ยเราต้องมีกรอบติดนิโต้อะนี่ก็คือถือเป็นแบบ เหมือนเป็น frame ให้กับมันด้วยอ่ะ
มันคืองานมันคือส่วนหนึ่งของงานนะครับมันไม่ใช่ที่ว่างที่แบบไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยนะ
อืม
แต่อย่างเงี้ยก็คือเว้นไง
อืม
นะตั้ง ความยากของการเว้นสเปซเราคิดว่า ส่วนหนึ่งก็มาจากว่าจะเว้นยังไงให้งานมาดูเสร็จด้วย แบบไม่ใช่เว้นแล้วดูงานไม่เสร็จอะ เหมือนกับยังทำไม่เสร็จแล้วก็
อืม
มาส่งอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นไง
ต้องเนียบกริบ
อันนี้แบบไม่รู้จะตอบไงมันก็น่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์แหละว่าอ๋อเว้นอย่างนี้แล้วก็งานดูแบบจบเลยนะอะไรเงี้ย มาเกือบอันสุดท้ายแล้ว figure ground นะครับ figure ground นี่คือ
ยากมาก
ไม่รู้ คือมันก็สมมติว่ามีรูปสองรูปแล้วก็ รูปหนึ่งเช่นแมวสีดำก็มีพื้นภาพเป็นแมวสีขาวแมวสีขาวก็มีพื้นภาพเป็นแมวสีดำคือมันสลับไปสลับมาได้
อืม
นะครับ อย่างอันนี้ก็คือแบบว่าเอ๊ะขาผู้หญิงเป็น ขาหรือเปล่านะหรืออะไรเงี้ยคือมัน ภาพมันมี ตัวภาพเนี่ยมันมีพื้นภาพแต่พื้นภาพก็เป็นภาพอีกอันนึงแล้วภาพที่เกิดขึ้นใหม่ก็เป็น <laughs> คือมันเหมือนสลับกันสลับไปมานะครับ figure นะคำว่า figure เนี่ยไม่ได้แปลคือจะแปลว่า figure มนุษย์ก็ได้หรือ figure แปลว่าตัวเลขก็ได้แต่ว่า figure มีคำแปลอย่างนึงคือแปลว่าภาพ
อืม
นะ figure เช่นเวลาดูในหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ figure หนึ่งเนี่ยก็คือภาพที่หนึ่ง นะครับบางคนก็งงว่า figure อะไรเนี่ยไม่เห็นมีภาพคนเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
อืม
ก็ ส่วน ground เนี่ยก็มาจาก background นั่นแหละหรือ ground ที่แปลว่าพื้นนั่นแหละนะครับ
อืม หนังอยู่ตรงไหนเนี่ย
คือ เราว่ามันเจ๋งตรงที่ มันวาดมาจากเส้นเดียวนะ
อืม
ถ้าดูดีๆอ่ะใช่ไหมมันคือเส้นเดียวนะเชื่อมกันหมดมันไม่ได้แบบว่าวางหมาเป็นตัวตัวหมุนไปนะครับนะคือวาดไปแบบเป็นเส้นเดียวเลย มันก็แบบว่าเจ๋งว่ะ นี่ก็คล้ายๆกันนะครับ คืออย่างงานกราฟิกลักษณะอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้สื่อสารหรือว่าไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่แบบ เขาเรียกนะไม่ได้เน้นเรื่องความรู้สึกแต่ว่าเน้นเรื่องความฉลาดของภาพอะคืองานมันไม่ได้ต้องเด่นทุกอย่างนะครับเช่นงานนี้เน้นภาพที่ดูฉลาดงานนี้เน้นความรู้สึกอย่างพวก
อืม
abstract เงี้ยก็คือเน้นความรู้สึกใช่ไหมไม่ได้ดูฉลาดเลยคือดูไม่ออกด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
แต่อันนี้ก็แบบว่าเน้นแบบดูฉลาดแทนอันสุดท้ายนะครับที่จะพูดคือเป็นวาดเป็นแบบภาพลวงตานะโอ้โหยากมากเลยนะครับคือแบบจะทำยังไงเนี่ยนะครับยังไม่รู้เลยจะสอนยังไงนะคือเรายังทำไม่ได้เลยนะครับมันแบบว่า
illusion อืม มีมิติ
ไม่รู้อะ มันช่างแบบผิดมิติไปมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็
ต้องเป็นคนที่ว่าฝึกวาดรูปมาเยอะมากแล้วอะรู้ว่าแบบเฮ้ยทางนี้ต้องมุมนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วมันก็ต้องทดลองเยอะนะครับ สำหรับเราแบบว่ารู้สึกทึ่งใน ไอ้ บันไดที่อยู่ตรงกลางระหว่างเลข2กับเลข0
ไหนอะ
<laughs> คือแม่งแบบว่ามีการซ้อนกลับมาข้างหน้าทีนึง <laughs> คือแบบมึงลืมทำหรือเปล่าเนี่ยอะไร
เออว่ะ
ไม่รู้ ใช่แต่ว่ามันทำให้แบบว่า มันทำให้
เราคิดว่ามันเป็นอีกทางนึง
มันแบบว่า ใช่ไหมมันแบบเปลี่ยนแล้วมันก็เปลี่ยนอีกมุมนึงอย่างเงี้ยนะก็อธิบายไม่ถูกแต่ดูในภาพเองรู้นะครับ
เออเออ
เราคิดว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาดูงานทุกๆชิ้นเนี่ยควรจะเหมือนกับตั้งข้อสังเกตสำหรับตัวเองนะครับว่าอย่างเราอย่างเงี้ยเราก็จะเล่าได้ทุกภาพเลยว่าเราอ่ะชอบภาพนี้ตรงไหนอะไรเงี้ยเนี่ยที่เอามาให้เป็นตัวอย่างเพราะเรารู้สึกว่ามันมีแบบ มีอะไรให้ดูบางอย่างที่จะพูดถึงได้อะไรเงี้ยนะ ก็ทุกคนเวลาดูภาพก็ควรจะคิดอะว่าเราสังเกตเห็นอะไรนะครับ อันนี้คือง่ายๆเลยนะอันนี้คือแบบว่าอันนี้ก็ยากมากอันนี้ง่ายนะ อันนี้ก็
มองได้สองมุม
มองได้สองมุม มองได้สองมุม แต่บางคนยังไม่เห็นเลยนะครับ
อืมเห็นเป็นเด็กผู้หญิงกับหัว
เป็น อันนี้ก็เจ๋งเพราะว่ามันไม่เคยมีใครทำแบบว่าคือมันดูง่ายอ่ะแต่ว่า คิดได้ไงวะอะไรเงี้ย
รูปนกกระจอกเทศ
เป็นรูปนกกระจอก
<laughs>
เพี้ยนแล้ว ก็หมดเท่านี้เมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะครับก็ เดี๋ยวตอนที่พี่เขาสั่งงานอะไรเงี้ยเขาก็จะบังคับให้ใช้นะครับเช่นบอกว่าใช้
อืม
Visual Impact EP 2 <laughs> เราก็ไปดูว่าEP 2อะไรเงี้ยมันมีอะไรนะครับ หรือว่าใครเก่งมากก็บอกว่าเอา EP 4ไปเลยนะครับ
ไปวาด figure กาวมา
ก็ลองดู ก็ซวยเลยนะครับ ก็วันนี้ก็พอเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยว ก็เจอกันใหม่นะครับ